คือเครื่องจักรนวัตกรรมใหม่ที่สามารถแปลรูปขยะอาหารให้กลายเป็นผงทุรีขายกับดินและสามารถปลูกพืชได้ขยะมูลฝอยปัญหาวิกฤตที่เรื้อรังส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมสุขภาพโดยตรงถ้ามีจำนวนมากก็จะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคการกำจัดขยะในแต่ละประเภทบางครั้งก็ไม่ถูกวิธีเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องบดและอบ ขยะอาหารนะครับตัวอินพุตมันเนี่ยก็คือตัวขยะอาหารก่อนที่จะนําเศษอาหารขยะอาหารเข้าไปในเครื่องนี้ต้องทําการคัดแยกก่อนนะครับหลังจากที่มันเข้าไปอยู่ในแบชแล้วประมาณ12-15ชั่วโมงมันจะเทินไปเป็นตัวทุลีนะครับซึ่งทุลีเนี่ยก็สามารถที่จะนำเข้าไปสู่กระบวนการหมักเพื่อไปทําการปลูกต้นไม้ได้ต่อไป ปริมาณเศษขยะที่เป็นปัญหาถ้ารู้จักนำมารีไซเคิลหรือนำมาแปรรูปให้เกิดประโยชน์ก็จะช่วยลดการใช้พลังงานอย่างมหาศาล f o o d w <waste> a ส Sustainable นคือในวงจรนี้เป็นการกำจัดขยะอาหารอย่างยั่งยืนโดยเริ่มต้นการคัดแยกขยะจากณจุดเครื่องห้างจานก่อนซึ่งจุนใหญ่เนี่ย a s t e เนี่ยจะมีจุดกำเนิดในห้องครัว ซึ่งเราก็ชี้ให้เห็นถึงว่าห้องครัวเนี่ยณจุดเครื่อง้ังาการเป็นจุดคัดแยกจุดเริ่มต้นนะครับหลังจากนั้นขยะเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในห้องครัวหรืออยู่บริเวณใกล้เคียงการนำ,านำมาเข้าเครื่องคาวเวอร์คาเอร์ hmm. kalk er, kalk er, และดีไฮเดรเตอร์ที่สุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นผงชุลีภายใน12-15ชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นก็กกจะเข้าสู่กระบวนการคอมโพสติ้งเป็นชุลีนะครับแล้วนำไปปลูกพืชเสร็จแล้วก็กลับมาเป็นอาหารในวงจรนี้ หน่วยงานหลักที่เกี่ยวข้องจึงคิดค้นเครื่องแปลรูปขยะออกมาในรูปแบบที่สามารถนำขยะที่แปลรูปแล้วนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นับเป็นนวัตกรรมอีกหนึ่งชิ้นที่จะช่วยลดปัญหาขยะล้นเมืองอนเนกพลพินโยถ่ายภาพพาฝันวงเขียวเนชั่นทีวีรายงานค่ะ